สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่แอสตาน่าเสมอบอนกานี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ พี เอ โอ เค เสมออาบาดีนสองประตูต่อสอง วิตอเรียพันเซนเอาชนะเดนโมซาเก็บไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เบซิตัสพ่ายโบโดกิมไปหนึ่งประตูต่อสอง ลิเกวอซอเอาชนะสลินกี้สองประตูต่อศูนย์ คูคาลิกิพ่ายฟิเรนติน่าศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เฟเรโรสซี่เสมอเกงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ เจ เค พ่ายไอทักแฟรงก์เฟิร์ตศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นอร์เจลันเสมอสปาตักเทอร์นาวาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอลิมปิจาเอาชนะ เค ไอ สองประตูต่อศูนย์ เบดาบิทพ่ายกับด้านเกนไปสองประตูต่อสาม ซอนยาลูแฮนพ่ายกับด้านมัคคาบี้เทอาวีหนึ่งประตูต่อสาม คับบูธเอาชนะลูกาโน่สองประตูต่อศูนย์แอตตันวิลล่าเอาชนะเอซอักมาสองประตูต่อหนึ่ง ลูโกโดเลตเอาชนะเฟเนบาเช่ไปสองประตูต่อศูนย์และโซโลวานปฏิสลาวาเสมอลิวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A อันดับหนึ่งลิวสี่นัดแปดแต้มสองโซโลวานปฏิสลาวาสี่นัดเจ็ดแต้มสาม เค ไอ สี่นัดสี่แต้มและสี่โอลิมปิจาสี่นัดสามแต้ม กลุ่ม B อันดับหนึ่งเกนสี่นัดสิบแต้มสองมัคคาบีเทวีสามนัดหกแต้มสามซอนยาลูฮันสามนัดสี่แต้มและสี่เบดาบิสสี่นัดไม่มีแต้ม กลุ่ม C อันดับหนึ่งวิตอเรียพันเส้นสี่นัดสิบสองแต้มสองแอตตาน่าสี่นัดสี่แต้มสามบอดคานี่สี่นัดสี่แต้มและสี่ดินาโมซาเก็บสี่นัดสามแต้ม กลุ่ม D อันดับหนึ่งคาบูสสี่นัดสิบแต้ม สองโบโดกิมสี่นัดเจ็ดแต้มสามลูกาโน่สี่นัดสี่แต้มและสี่เบซิตัสสี่นัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม E อันดับหนึ่งลิเกวอซอสี่นัดเก้าแต้มสองแอตตันวิลล่าสี่นัดเก้าแต้มสามเซรินกี้สี่นัดสามแต้มและสี่เอแซอักมาสี่นัดสามแต้ม กลุ่ม F อันดับหนึ่งเฟเรนติน่าสี่นัดแปดแต้มสองเฟเรนวอลซี่สี่นัดหกแต้มสามเกงครับสี่นัดหนึ่งหกแต้ม และสี่คูกาลิกนะครับสี่นัดไม่มีแต้ม กลุ่ม G อันดับหนึ่ง พี เอ โอ เค สี่นัดสิบแต้มสองไอถังแฟรงก์เฟิร์ตสี่นัดเก้าแต้มสามอบดีนสี่นัดสองแต้มและสี่ เอ เจ เค ครับสี่นัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม H อันดับหนึ่งเฟเนบาเช่สี่นัดเก้าแต้มสองนอตเยลันสี่นัดเจ็ดแต้มสามโลโกโดเลตครับสี่นัดหกแต้ม และสี่สปาตักเทอร์นาวาสี่นัดหนึ่งแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ อาแจกอัมสเตอร์ดัมพ่ายไบรตันศูนย์ประตูต่อสอง แอล เอ เอส เค นะครับเอาชนะยูนิยงเซงกุรุสนะครับสามประตูต่อศูนย์ ตูลูสเอาชนะลิเวอร์พูลสามประตูต่อสอง แลนเอาชนะพานาธิไนกอสสามประตูต่อหนึ่ง มาคาบี้ไฮฟาพ่ายเบียริอัลหนึ่งประตูต่อสอง เซอร์เวตเอาชนะเชอรีฟครับสองประตูต่อหนึ่ง สลาเวียปาร์คเอาชนะโรม่าสองประตูต่อศูนย์กาลาแบกพ่ายกับด้านไบเออร์ลูคูเซนศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะลาคอฟเชโตโซวาหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่ง หังเคนพ่ายโมนไปหนึ่งประตูต่อสาม การ์โกเรนเจอร์เอาชนะสปาร์ตาปาร์คไปสองประตูต่อหนึ่ง อาตาลันตาเอาชนะสตอมการ์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไฟบวกเอาชนะบัคคาโตโปล่าห้าประตูต่อศูนย์เวสต์แฮมเอาชนะโอลิมปิกอสหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ อี เค เอเทนพ่ายโอลิมปิกมาร์เซย์ศูนย์ประตูต่อสอง และเรอัลเบติสเอาชนะอาริสลิมาโซไปสี่ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A อันดับหนึ่งเวสต์แฮมสี่นัดเก้าแต้มสองไฟบวกสี่นัดเก้าแต้มสามโอลิมปิกอสสี่นัดสี่แต้มและสี่บัคคาโตโปล่าสี่นัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม B อันดับหนึ่งมักเซสี่นัดแปดแต้มสองไบตันสี่นัดเจ็ดแต้มสาม เอ เค เอ เทน สี่นัดสี่แต้ม และสี่อาแจกอัมสเตอร์ดัมสี่นัดสองแต้ม กลุ่ม C อันดับหนึ่งเรอัลเบติสสี่นัดเก้าแต้มสองกาโกเรนเจอร์สี่นัดเจ็ดแต้มสามสปาร์ตาปาร์คสี่นัดสี่แต้มและสี่อลิสลิมาซอร์สี่นัดสามแต้ม กลุ่ม D อันดับหนึ่งอตาลันตาสี่นัดสิบแต้ม สองสปอร์ติ้งลิสบอนสี่นัดเจ็ดแต้มสามสตอมการ์ดสี่นัดสี่แต้ม และสี่ครับลากูเซเจโซวานะครับสี่นัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม E อันดับหนึ่งลิเวอร์พูลสี่นัดเก้าแต้ม สองตูลูสสี่นัดเจ็ดแต้ม สามยูนิยงเซงกุลุสสี่นัดสี่แต้ม และสี่ครับ แอล เอ เอส เค ลินครับสี่นัดสามแต้ม กลุ่ม F อันดับหนึ่งแลนสี่นัดเก้าแต้มสองวีเรอัลสามนัดหกแต้มสามพานาเทียนกอสสี่นัดสี่แต้มและสี่ครับมาคาบี้ไฮฟาสามนัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม G อันดับหนึ่งสลาเวียปาร์คสี่นัดเก้าแต้มสองโรม่าสี่นัดเก้าแต้มสามเซอร์เวตสี่นัดสี่แต้มและสี่เชอรีฟครับสี่นัดหนึ่งแต้ม กลุ่ม H อันดับหนึ่งไบเออร์ลูเคิสสี่นัดสิบสองแต้ม สองกาลาบักสี่นัดหกแต้ม สามโมนสี่นัดหกแต้ม และสี่ฮังเคนสี่นัดไม่มีแต้ม สรุปผลฟุตบอลรอบโลกที่น่าสนใจ ผลฟุตบอลซาอุดีลีก อันลาเฮดเอาชนะอันซาบาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อันคาชีเอาชนะอันตาอีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ดามักเสมออันอาลี สอง ประตูต่อ สอง และอันนิยาสเสมออันฟาเตไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก ไอร์แลนด์พ่ายกับทางด้านโคโซโว ยู สิบเจ็ด ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม และโครเอเชีย ยู สิบเจ็ด พ่ายกับทางด้านอังกฤษ ยู สิบเจ็ด ไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ เก้า พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ